สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ บ่ายบ่ายแบบนี้นะครับจะสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ซึ่งเทคนิคอันนี้ก็เป็นประสบการณ์จากตัวผมเองนะครับ เป็นประสบ <laughs> ประสบประสบการณ์ตรงจากตัวผมเองนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอะไร ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ ก็จะเอามาเล่าอะไรที่มันดีมีประโยชน์ผมก็เอามาเล่าหมดแหละนะครับ เพราะว่า มันเป็นการทบทวนตัวเอง มันเป็นการ บางครั้งคนเราอะครับ ก็มานั่งทบทวนนั่งคิดว่าเราซื้อคริปโตเคอเรนซีเพื่ออะไร เราจะเทรดคริปโตยังไงให้ได้กำไร เคยไหมครับ นอนไม่หลับ เครียด ติดดอย เราจะ ทำยังไงกับมันดีกับพอร์ตดี เราจะตัด cut loss ขายไหม เราจะทำยังไงดีนะครับ ปัญหาแล้วเนี่ยผมว่าทุกคนเจอหมด ทุกคนเป็นหมด ใหม่ๆผมก็เป็นนะครับ แรกๆผมก็เป็นเหมือนกัน ก็เครียดเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของพวก ทำไมเราเข้าในราคานี้ ทำไมเราติดดอย มันเป็นเรื่องปกติครับ ของของการเทรดของมือใหม่นะ มือเก่าๆอย่างผมก็เป็นนะครับ มือใหม่ มือใหม่ๆน่าจะไม่รอดนะครับ แต่ถ้าใครเทรดเก่งๆก็ก็ก็โอเค แต่ความหมายผมคือถ้า ถ้าเรา เทรดยังไงให้มันได้กำไร แล้วก็ต้องยังไงบ้างเนาะ สิ่งแรกเลยนะครับ สิ่งสิ่งที่ผมเจอนะครับ ผมมักจะของปีที่แล้วนะครับ ผมมักจะ cut loss บ่อยๆ ปีที่แล้ว อันนี้คือไม่ดี อย่าทำ อันนี้คือต้องห้าม อย่าสำหรับผมนะ เอ่อในเรื่องของไปเรียนจากช่องไหนมา ไปเกิดองค์ความรู้ไอเดียจากใครมา อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ผมมองว่าการที่เราจะรับข่าวสารหรือไอเดียต่างๆ มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก ช่องนั้นถูกไหม ในมุมของเขา ช่องผมถูกไหม ในมุมของผมเนาะ อยากให้ทุกคนที่ฟัง เกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย เราเอาไปใช้ในเรื่องของเป็นวิจารณญาณในการ คิดวิเคราะห์ว่า เอ้ย มันเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ไม่จำเป็นต้องบอกว่า เอ้ย สิ่งที่ผมคิดเนี่ย สิ่งที่ผมคิดเนี่ย ต้องมาตามผมเสมอไป ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าผมมองว่า น่าจะทำให้เราเห็น เห็นอะไรเยอะๆเลยนะครับ ในเรื่องของพวก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สิ่งที่เราเห็นว่ามันน่าจะต้องคิดนะครับว่าทำแบบนี้มันดีกว่า อย่างที่ผมเล่าไปในเรื่องของสูตรร่ำรวย สูตรไอเดียต่างๆนะครับ คลิปคนที่ อ่า คนที่เข้ามาใหม่ๆติดตามช่องเหน่อพารวยใหม่ๆนะครับ ก็ลองย้อนไปดูครับว่าสูตรร่ำรวยคืออะไร ทำยังไง ทำยังไงถึงพอร์ตโต อันนี้ผมสอนไปหมดแล้วนะ แต่วันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดนะครับ ผมมองว่า เอ่อ สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือในเรื่องของ หัวใจ เป้าหมาย ใจต้องนิ่งครับ ใจต้องนิ่ง แล้วก็ต้องแบบไม่เครียดกับมัน ไม่ต้องกังวลกับมัน สอง เป้าหมายในการทำกำไรนะครับ เป้าหมายในการทำกำไรเราจะทำยังไงกำไร ไม่ใช่จู่ๆจะทำกำไรตลอดก็คริปโตต้องใช้เวลาในการเติบโต และเป้าหมายต้องมีกำไร มันต้องมี ต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเลยที่ผมเจอมากับตัวเองเนาะ โดยที่ผมจะ ผมจะไม่ทำนะฮะผมจะไม่ทำในการโอนเหรียญโยกย้ายเหรียญบ่อยๆผมจะไม่ทำเพราะว่าเคยหายอย่างที่ผมเล่าแต่อีกตัวหนึ่งที่ที่ผมเห็นหลายๆคนเลยแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเอ่ยใน ในใน YouTube ช่องของผมเอ่ยเข้ามาคอมเมนต์ถามเอ่ยนะครับเมื่อวานก็มีหนึ่งคอมเมนต์ที่ถามบอกว่าเอ่อถ้าถ้าเราเข้าในราคาต่ำที่สุด อ่าระดับต่ำที่สุดก็คือประมาณนี้ต่ำที่สุดแล้วจู่ๆขึ้นไปเนี่ยแล้วทำกำไรแล้วขาย เหรียญมันหายถูกต้องครับเหรียญมันหายแล้วมันจะได้กำไรยังไงเหรอในกรณีที่ ถ้าเราซื้อต่ำเราถือยาวไปเลยมันจะได้กำไรมากกว่าไหม ผมบอกเลยนะครับว่ามันมากกว่าอยู่แล้ว ถ้าเราถือยาวๆแต่ในมุมผมผมมองว่าสาเหตุที่ผมเชียร์ให้ขายนะครับเพราะว่าในกรณีที่เราขายเนี่ยเราจะได้กำไรที่แท้จริงไม่ใช่กำไรทิปอย่างที่ผมพูดเกือบทุกคลิปเลยนะครับ และ แต่กระดานยาวคุณต้องมีนะ หนึ่งพัน บาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทอันนี้แล้วแต่คุณเลยอันนี้แล้วแต่พอร์ตของตัวเองอันนี้บริหารจัดการเองผมก็พูดเสมอแต่กรณีเนี้ยสิ่งที่ผมบอกก็คือ บางคนนะครับ ไม่ขายไม่ขายเลยรอกำไรทิปเลยรอแบบอีกหนึ่งปีค่อยขายอีกสองปีค่อยขาย อ่า ผมบอกเลยครับว่า ในมุมผมนะ ทุ่งลาเวนเดอร์ไม่มีอยู่จริง ทุ่งลาเวนเดอร์ที่เราคิดว่าจะเจอทุ่งลาเวนเดอร์ที่สวยงามอาจจะไม่มีอยู่จริง นะ อาจจะไม่มีทุ่งลาเวนเดอร์ในปลายทางนั้นน่ะ ไอ้สิบเดือนข้างหน้านั้นน่ะมันอาจจะไม่มีทุ่งลาเวนเดอร์อย่างที่เราคิดก็ได้ ผมไม่ใช่คนโลกสวยเนาะแต่ผมก็ไม่ใช่คนแบบว่าเลวร้ายอะไรนะครับเพราะว่าผมผมโดนมาเยอะ ทั้งแบบกำไรทิปหายไปหลายบาทอะเออล่วงเกลี้ยง ศูนย์ นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีกำไรทิปด้วยนะอย่าลืมนะครับแต่จะบอกว่ากระดานยาวก็ต้องมี ผมก็จะเชียร์เสมอเลยว่าถ้าเราพอใจในเรื่องของกำไรแล้วอะขายได้นะครับ ขายได้อันนี้ก็คือสูตรหนึ่งที่ผมสอนว่าสูตรร่ำรวยที่ผมบอกไปอีกหนึ่งสูตรแต่ความหมายผมคือที่ผมมาย้ำเนี่ย บางคนก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจหรือสับสนอยู่ว่าเฮ้ยมันไปต่อได้มันไปต่อได้ผมเป็นผมก็เป็นเฮ้ยมันไปได้อีกหน่อยนึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งขายเลยมันน่าจะขึ้นไปอีกผมก็เป็นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราพอใจอ่ะขายนะครับผมเคยเจอแบบอย่างชิบะดอสคอยอย่างเงี้ยก็เจอเหมือนกัน กำไรทิปก็มีนะครับ แล้วคราวนี้มันมีในเรื่องของอะไรอีก สิ่งที่ผมเจออีกตัวหนึ่งก็จะมีคนถามบ้างอะไรบ้างเนาะ ไป stake ดีไหมไป earn ดีไหม อันนี้ดีนะมันเป็นการช่วยป้องกันตัวเองอันนี้ถือว่าดี เราเราทิ้งเงินเราถือยาวอ่ะ อันนี้ถือเหมาะกับกระดานถือยาวมันก็ดี ในเวลาที่เราจะกินดอกเบี้ยฝากดอกเบี้ยมีการออม reflection ต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลย อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ อ่า และอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าต้องเอามาพูด น่าจะเป็นในเรื่องของพวก เขาเรียกอะไรอ่ะ กระจายมากๆเลยอ่ะ กระจายเหรียญเนี่ย น้องๆมือใหม่เข้ามาเนี่ย กระจายเหรียญซื้อแบบกวาดหมดเลย ดีไหม ถ้าทุนต่ำมากๆ มันก็ไม่ดีตรงที่โอ้คุณกระจายมากๆ volume ในการเปอร์เซ็นต์บวกมันก็น้อยถูกไหมครับ แต่ไม่ใช่บอกโอ้ all in หรืออะไร เพราะการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับทุกคน ผมไม่ได้มาแนะนำว่าคุณต้องลงทุนให้หมดตัวเลย คุณต้องไม่ใช่นะครับ เข้าใจด้วยครับว่าสิ่งที่ผมมาแนะนำก็คือ ลองตัดสินใจวิเคราะห์ สังเคราะห์ เหรียญนี้ดีไม่ดี ความเป็นมาเป็นไปของเหรียญนะครับ ต้องเข้าใจมันด้วยว่ามีกิจกรรมมีโครงการอะไรไหมมีโปรเจกต์อะไรเหรียญนี้มัน roadmap เป็นยังไงศึกษามันด้วยนะครับ อ่า ช่องเหน่อพารวยไม่ได้มาชักชวนใครๆมาลงทุนตามผม ช่องเหน่อพารวยไม่ได้บอกกระดานนี้ดีไม่ใช่นะครับ แต่ช่องผมเป็นเอาประสบการณ์จริงๆในการซื้อขาย Crypto เคอเรนซีแล้วเอามาเล่าให้ฟังว่าผมเคยทำยังไงมาแล้วประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวนะครับ ก็ลองเอาไปตัดสินใจวิเคราะห์ เอาไปเป็นไอเดียนะครับ ผมมองว่าน้องๆน้องๆหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาด Crypto เคอเรนซีเนี่ยก็ยังเป็นกันเยอะในกรณีที่ เอออยากอย่างนี้ก็คือเออแบบ ยังไม่ได้มีความรู้เยอะก็คือซื้อเลยเหรียญเหรียญแต่ละเหรียญมันมี ที่มาที่ไปโปรเจกต์ดูดูให้มันดีอะครับ ดูให้มันลึกดูให้มันเข้าใจนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อตาม ตามตลาดหรืออะไรเงี้ยอ่าเพราะมันก็มีจุดเสี่ยงนะครับอ่าและมีอีกเรื่องนึงนะครับ อีกเรื่องนึงที่อยากบอกมากๆเลย ผมมองว่าผมมองพวกเหรียญ Crypto เคอเรนซีเนี่ยเป็นตลาด ผมมองแบบนั้นนะ ผมมองผมมองว่ามันเป็นเรื่องของ Star Cash Cow Dog นะครับ เป็นเรื่องของ Marketing ผมมองว่ามันเป็นในเรื่องของ กลยุทธ์ ถ้าเราหมากวางหมากดีๆ วางเกมดีๆ ยังไงคุณก็มูลแล้วก็กำไร เพราะอะไรครับ เพราะว่า ถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะ เราจะเห็น Dogecoin ก็มูลไปแล้ว ชิบะก็มูลไปแล้ว เราจะเห็นว่าคนที่ไม่ขายเลยเนี่ย กว่าจะมูลอีกรอบอะนึกออกไหมครับ สิบสองเดือนหรือเปล่านึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ช่วงมูลมากๆอ่ะ ผมก็เป็นในช่วงแรกๆ เดี๋ยวมันต้องมูลอีก ซื้ออีก สุดท้ายเป็นไงครับ ถอยหลังเฉยโดนทุบเฉย ต้องใช้เวลาหนักกว่าเดิมอีก ต้องใช้เวลามากขึ้นกว่าเดิมอีกในการที่จะต้องรอคอยในการที่เหรียญเดิมมามูล ผมก็เป็น เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมองว่ามันคือการตลาดดีๆนี่เอง มันคือ มันเป็นของกลยุทธ์อีกตัวหนึ่งที่มันสามารถทำให้เราเห็นว่า ความ ปลายทางของ ทุ่งลาเวนเดอร์มันอาจไม่มีอยู่จริงอย่างที่ผมบอก นะมันอาจจะเป็นแค่ เขาเรียกอะไร เป็นช่วงหนึ่งที่เราเห็นว่ามันสวยหรูผมก็เป็นผมว่าทุกคนเป็นเหมือนผม ทุกคนเทรดคริปโตเคอเรนซีเพื่อหวังกำไรเป็นเหมือนผมอยากเปลี่ยนชีวิตเป็นเหมือนผม ผมเชื่อเพราะผมคนนึงก็ฝันเลยครับว่าชิบะจะเปลี่ยนชีวิตผมได้ เหรียญนี้จะเปลี่ยนชีวิตผมได้ สุดท้าย เราไม่ขายอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายลงหนักกว่าเดิมอย่างเงี้ย มันต้องใช้เวลาถามว่าเหรียญนั้นจะขึ้นไหมมันขึ้นครับ มันขึ้น แต่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ไม่รู้ตอบไม่ได้นะครับขนาดมีการเผาเหรียญมีโปรเจกต์จะเข้า เอ็น เอฟ ที จะจะนั่นจะนี่จะอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยจะจะจะเยอะมากอ่ะนึกออกไหมครับเต็มไปหมดเลยแต่ต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลาที่จะ เติบโตเรียนรู้เปลี่ยนแปลงสำหรับเหรียญนั้นๆเพราะเพราะเหรียญเหล่านี้ ผมว่า เหมือนตลาดมันเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนมือเร็ว วาฬวาฬมาแล้วก็ทุบแล้วก็ไป วาฬเปลี่ยนตัวเล่น แล้วสังเกตไหมครับเพื่อนๆว่า ถ้าเหรียญอันนี้เหรียญมีมเนาะมองในมุมของมีมศูนย์เยอะๆหรือเหรียญอะไรก็ได้แล้วแต่ที่มันมีศูนย์เยอะๆ คนเริ่มหันมาซื้อเยอะเพราะเนื่องจากกลัวตกรถแบบชิบะอินุ แบบดอสคอยนะครับเหมือนกันผมก็เป็นแต่ความหมายคือพอเรามาเก็บเหรียญเหล่านี้เราจะเห็นว่า การเก็บเหรียญเหล่านี้มันจะมีช่วงของมัน ช่วงทุบ ช่วงทุบช่วงช่วงลงหนักช่วงขึ้นหนักมันมีช่วง ส่วนใครจะเล่นสั้นเล่นยาวอันนี้แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่เลยไม่ว่ากันไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่ทุนของแต่ละบุคคลเลยครับไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ผมรู้สึกดีใจครับว่าสิ่งที่ผมเล่าไอเดียที่ผมมาเล่าแบ่งปันให้กับทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องๆหน้าใหม่หรือเทคนิค เก่าๆใครรู้แล้วอันนี้ไม่ว่ากันแต่ความหมายคือบางบางท่านที่ไลน์มาหาผมหรือ inbox มาหาผมบอกว่า ใช้วิธีผมแล้วได้กำไรดีเลยพอร์ตโตขึ้น แล้วก็จากจากจากเดิมพี่ไม่เคยขายเลยพี่ตั้งใจว่าจะถือยาวแล้วเรามาทำวิธีผมดู เฮ้ยเขาจะบอกว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาเห็นด้วยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกดีคือสิ่งที่ผมเอามาแชร์เอามาเล่ามันเป็นประสบการณ์จริงๆแล้วมันมี ทิศทางบวกก็คือคุณได้กำไรไปแล้วคุณก็พอร์ตคุณโตอันเนี้ยมันถือว่าเป็นการ ยืนยันในเบื้องต้นสำหรับตัวผมเองผมดีใจ นะครับผมดีใจแล้วรู้สึกดีว่า คุณได้ทดลองกับตัวเองนะครับผมไม่ได้มาถือพอร์ตใครไม่ต้องโอนเงินมาให้ผมปั้นพอร์ตให้ไม่ต้องครับผมไม่ทำนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องมาถามผมเลยว่า อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมไม่ไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้มารับปั้นพอร์ตให้ใครไม่ไม่นะแต่ถ้าคือให้ผมสอนให้ผมเล่าให้ผมอธิบายอันนั้นยินดีนะครับเพราะผมมองว่าเราช่วยเหลือกันเราเรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือคริปโตเคอเรนซีแล้วเรา เติบโตไปด้วยกันพอร์ตเราโตไปด้วยกันอันนั้นเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่ง ทุ่งลาเวนเดอร์ไม่มีอยู่จริง เราจะทำยังไงกับเหรียญคริปโตของเรา นี่คือโจทย์ของผมเนาะทุกคนลองไปคิดต่อว่าถ้าทุ่งลาเวนเดอร์มันไม่มีอยู่จริง เราจะเจอกับอะไร ดอยหรือเปล่า หรือความร่ำรวยมาก อันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากฝากไว้ให้คิดว่า อยากให้ทุกคนลอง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 ปรับ mindset ลองปิ๊งแวบไอเดีย ลองลองนึกถึงคำของผมที่ผมเล่าให้ฟังดู แล้วลองปรับ mindset ดูครับว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะใครเห็นด้วยก็ลองเข้ามาคอมเมนต์ให้นิดนึงว่ามีอีกมุมหนึ่งที่ที่ที่ผมยังไม่เคยเล่าหรือเอ้ยอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีลองมาคุยกันครับลองมาคอมเมนต์ให้ผมหน่อย ผมก็อยากอ่านจากหลายๆคนเหมือนกันอยากเห็นไอเดียหลายๆแบบเหมือนกันครับเพื่อที่จะแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งที่สุด ผมก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณครับสำหรับ หกพัน Subscribe ที่เข้ามา Subscribe ติดตามช่องผมเนาะเป็นเป็นการเติบโตที่ผมประทับใจมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่ช่องเล็กๆอย่างผม เติบโตไปพร้อมกับทุกๆคนก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจให้ผมช่วย แบ่งปันเรียนรู้เนาะก็ขอบคุณจริงครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหน่อพารวยด้วยนะครับก็จะพยายามพัฒนาต่อไปขอบคุณครับ